สวัสดีค่ะ เที่ยวลาวง่ายๆด้วยตัวเอง เตรียมหนังสือเดินทางและเงินบาทไทยไว้ จัดกระเป๋าเดินทางได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นของพวกเราเนี่ยคืออำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ เหมารถไปถึงด่านเชียงของนะคะ ประมาณเก้าโมงเช้า หลังจากนั้นเนี่ยต้องไปทำเรื่องผ่านด่านนะคะ แล้วก็นั่งรถตุ๊กๆเนี่ยที่จอดรอรับผู้โดยสารอยู่คนละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย นั่งประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ กว่าจะถึงท่าเรือห้วยทรายเนี่ย ได้แวะบ้านใครก็ไม่รู้นะคะ ตามซอกตามซอยตั้งหลายคนเนี่ย นะคะ ส่วนค่าตั๋วเนี่ยเรือช้าคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เรือเนี่ยออกตรงเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีค่ะ บนเรือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ และชาวลาวที่ขึ้นลงระหว่างทางค่ะ การเดินทางโดยเรือช้าเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดสองวันนะคะ วันแรกเนี่ย สนุกมาก ทุกคนตื่นเต้น ถ่ายรูป ชมวิวระหว่างทางไปเรื่อยๆนะคะ และที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนคือ ระหว่างทางเนี่ยเขาจะมีเรือลำเล็กค่ะ แล่นเข้ามาส่งคนขึ้นเรือเรื่อยๆนะคะ และจุดที่ ลงระหว่างทางเนี่ยก็คือตัวโขดหินก้อนนี้นะคะ คนต่างชาติทุกคนเนี่ยทำเสียงตกใจค่ะ ต้องรีบเอากล้องถ่ายรูปมาบันทึกภาพไว้นะคะ นั่งเรือไปประมาณเจ็ดชั่วโมงค่ะ ในที่สุดเนี่ยพวกเราก็มาถึงเมืองปากเบงนะคะ พวกเราเลือกโรงแรมที่ติดริมแม่น้ำ ห้องมีระเบียง ราคาแปดร้อยบาทต่อคืนค่ะ ส่วนมื้อดึกเนี่ยก็สั่งอาหารกินภายในห้องอาหารของโรงแรม รสชาติไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ พอเช้าวันรุ่งขึ้นน่ะ ทุกคนต้องไปขึ้นเรือที่เดิมนะคะ ระหว่างทางที่นั่งเรือไปประมาณ สองสาม ชั่วโมงเนี่ย เริ่มมีอะไรที่ดึงดูดสายตาเราแล้วนะคะ เห็นยายคนหนึ่งเนี่ยเขาหยิบข้าวเหนียวออกมากินกับไก่ต้มนะคะ อย่างอร็ดอร่อยนะคะ วันที่สองเนี่ยบรรยากาศบนเรือไม่ค่อยคึกคักเหมือนวันแรกค่ะ หมดแรงกันหมดค่ะ ต้องนั่งเกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ในที่สุดเนี่ยพวกเราก็มาถึงเมือง Luang Prabang ค่ะ แนะนำให้พักโรงแรมในไนท์พลาซ่านะคะ จะได้เดินเที่ยวง่าย เพราะว่า Luang Prabang เนี่ยทั้งเมืองค่ะ เขาได้ขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกของมวลมนุษยชาตินะ เมื่อเดือนธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ และก็ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองที่ได้รับการปกปักรักษาดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย อย่าลืมนะคะ ต้องไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาว Luang Prabang เดินเล่นรอบเมือง เดินตลาดเช้า ตลาดกลางคืนนะคะ และตักบาตรข้าวเหนียวที่ยาวที่สุดในโลก ซึ่งเป็นไฮไลท์ของเมืองนี้เลยนะคะ ข้อสองเนี่ยไปชมวัดวาอารามเก่าแก่ พิพิธภัณฑ์พระราชวัง หลวงพระบางนะคะ และวัดเชียงทองนะคะ ส่วนสามเนี่ยต้องไปชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เราจะเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่พระธาตุภูสีนะคะ ยังมีอีกที่หนึ่งที่เป็นไฮไลท์เนี่ยคือน้ำตกกวางสีค่ะ ที่ต้องใช้เวลาเดินทางหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ยากค่ะ ไปขอแชร์รถกับนักท่องเที่ยวฝรั่งได้เลยนะคะ อ่า สำหรับคนที่อยากมีประสบการณ์เที่ยวเองไม่ง้อทัวร์นะคะ แนะนำเที่ยวลาวได้เลยค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละนะคะ เที่ยวง่ายนะคะ ภาษาก็คุยกันเข้าใจ รู้เรื่องหมดนะคะ เงินบาทเนี่ยเขาก็รับนะคะ ถ้าใครสนใจก็ตามไปได้นะคะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวทริปหน้าเนี่ยเราจะไปเวียดนามเหนือต่อนะคะ ที่นั่นก็สวยมากนะคะ อย่าลืมกดติดตามตรงกระดิ่งด้วยนะ จะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย